สวัสดีครับแฟนบอลเชียงใหม่ยูไนเต็ดทุกท่านต้อนรับเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการของสโมสรครับกับช้างเผือกทีวี เทปนี้เราประเดิมกันด้วยเรื่องราวของอดีตนักเตะชุดเลื่อนชั้นประวัติศาสตร์ผู้หนึ่งครับที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวเชียงใหม่ สามปีผ่านไปเขากลับมาอีกครั้งกับบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไป จากนักเตะผันตัวมารับบทผู้อำนวยการกีฬา กับบทบาทใหม่นี้เจ้าตัวรู้สึกเช่นไรและเขามองศักยภาพของน้องๆในฤดูกาลนี้อย่างไรบ้าง ไม่รอช้าไปพูดคุยกันเลยครับกับเหมี่ยว ณัฐพงษ์ สมณะ
เมียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมจะบอกว่ากับบทบาทใหม่ของผู้ชายคนนี้นะฮะในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะช้างเผือกของเรามี ผู้อำนวยการสโมสรนะฮะเหมี่ยวณัฐพงษ์ สมณะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าย้อนไปตอนนั้นนะครับเหมี่ยวเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าตัวเนี่ยอยู่ในชุดเลื่อนชั้นด้วยนะฮะชุดประวัติศาสตร์เลย มาวันนี้ครับสามปีผ่านไปกับบทบาทที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับจากที่เคยเป็นนักฟุตบอลนะฮะมาคราวนี้มาเป็นผอ.สโมสร
ครับ ครับ
ความแตกต่างครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ แตกต่างแน่นอนครับแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่ในใจว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่อง แปลกใหม่ที่ผมไม่เคยสัมผัสและมันท้าทายแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผม ที่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ชวนผมตั้งแต่วันแรกคือ
ครับ
เพื่อจังหวัดเพื่อจังหวัดเพื่ออะไรผมก็เลยเป็นการตัดสินใจ
อืม อืม
ง่ายๆที่ผมกล้าที่จะลองเข้ามาทำ
ครับผม
ครับ
คือเหตุผลในการที่จะ comeback กลับมาครั้งนี้ก็คือเพื่อทีมบ้านเกิดว่างั้นเถอะ
ครับ เพื่อทีมบ้านเกิด
โดยที่เราไม่ได้มองแล้วว่าจะต้องเข้ามาบทบาทไหนตำแหน่งไหนขอแค่ได้ช่วยทีม
ใช่ครับผมผม ใช่ครับขอแค่ได้ช่วยผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะมาแบบไหนแต่ขอแค่ได้ช่วยทีมแล้วก็ สิ่งที่ผมคิดตอนนั้นคือ เอาพูดยังไงดีเอาวะอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ว่าในบทบาทไหนขอให้ช่วยทีมได้
ครับ
ไม่ได้มากก็น้อยแต่แต่แต่
ครับ
แต่ ไม่ว่าจะในมุมไหนก็
อืม
ก็ถ้าทีมมัน มีประโยชน์กับทีมและทีมเติบโตขึ้นผมผมยินดีเลยครับแล้วผมตัดสินใจง่ายมากครับวันนั้น
อืม นะครับผม
ครับ
ยากไหมกดดันไหมกับคนที่เคยวิ่งทางฝั่งซ้ายขึ้นลงขึ้นลงแต่มาวันนี้ครับโอ้โหเรียกว่า ต้องคุยกับคนนั้นคนนี้บ้างนักเตะให้คำปรึกษา
ใช่ครับ
เทียบความแตกต่าง
เอ่อตอนตอนตอนที่เป็นนักฟุตบอลนะคือคือก็จะมี หน้าที่ของตัวเองตรงตรงที่ว่า เรื่องระเบียบวินัยเรื่องเรื่องเวลาเรื่องอะไรของของนักกีฬาที่ที่ดีนะครับแล้วก็ผมก็ทำทำทุกอย่างที่เป็นนักกีฬาดูแลตัวเอง
อืม ครับ
โฟกัสกับฟุตบอลอะไรเงี้ยแต่พอพอมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็
ครับ
ก็เป็นอีกอีกแบบหนึ่งเป็นเรื่องของ
อืม
ต้องเป็นเรื่องของ เข้าถึงน้องๆทุกคนเลยอย่างเงี้ยครับเข้าถึง
อืม
เข้าถึงทีมงานสตาฟ
อ่า
ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อ เพื่อ ให้ทุกคนมีความสามัคคีกันให้ให้มากที่สุดครับ
ได้เป็นเรื่องการสื่อสารการพูดคุย
ครับ
พอดีนักเตะมันแบบว่ามากันทั้งทีมคุยไอ้เหมียวครับอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปคุยกับโค้ชอีกบางทีก็ต้องคุยกับระดับบริหารอีกโอ้โหเรียกว่ารับทั้งบนทั้งล่างเลยครับตรงนี้เหมียวเนี่ยก็จะเข้ามาเชื่อมมาคอยประสาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ แล้วเท่าที่ดูน้องๆครับเหมียวครับพอเข้ามาในฤดูกาลนี้เนี่ยได้สัมผัสศักยภาพของน้องๆของทีมแล้วเนี่ยมองยังไงบ้างครับ
ผม ผมเข้ามาใหม่ผมพยายามศึกษานะครับผมพยายามศึกษาน้องๆแล้วก็ พยายาม ดูน้องๆนิสัย นิสัยใจคอครับ
ครับ
แล้วก็ เด่น เรื่องศักยภาพ ผมมองว่า ตั้งแต่เข้ามาหลายๆเกมที่ผ่านมา น้องๆทำให้เห็นว่า ศักยภาพทีม และคุณภาพน้องๆหลายคนนะ
อืม
ค่อนข้างจะค่อนข้างจะแบบ ถ้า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 มีเรื่องสมาธิโฟกัสแล้วก็จดจ่ออะไรทุกอย่างแล้วก็ความเป็นทีมรวมกันนะ
อืม
ผมเชื่อว่าผมน่ากลัวมากอะไรก็เอาไม่อยู่ผมผมนั่งผมนั่งดูผมยังแบบผมรู้สึกบางทีก็ทึ่งในหลายๆเกมที่น้องๆเขารวมใจกัน
ครับ อืม ครับ
ครับ
หรือแม้แต่เกมล่าสุดครับเนี่ยผมก็จะดูอื่นไกลเลยนะฮะวันที่เราเจอกับนครศรีใครจะไปคิดครับตามหลัง ศูนย์สี่ แต่คุณกลับมาตีเสมอได้ สี่สี่ แม้จะแพ้ไปยังน่าเสียดายก็ตามแต่ตรงนี้แหละ character ที่แสดงออกมา มองเกมที่ผ่านมานัดนี้ยังไงบ้างครับ
ผมผมมองเรื่อง เรื่องของ คู่ต่อสู้เขาก็เตรียมทีมมาดีอยู่แล้วครับแล้วก็
ครับ
เขาเขา เขาเตรียมทีมมาดีเขา ไม่ว่าเราหรือเขาก็ต้องต้องมีกลยุทธ์ที่จะเอามาชนะกันอยู่แล้วแต่แต่ผมมองว่าบางที
อืม
เราอาจจะแต่แต่แพ้ก็แพ้พร้อมกันอยู่แล้วผมก็ผมก็รู้สึกรู้สึกว่าอืมทำไมทำไมอย่างเงี้ยแต่เป็นยังไงเราก็ต้องแก้ไขอยู่แล้วครับ
อืม ครับ อืม
แก้ไขกันแต่แต่สิ่งที่ผมมองว่าเราเสียเร็วมากเสียเร็วด้วยผมมองว่าเรื่องสมาธิเนี่ย
อืม
ลูกหนึ่งลูกสอง สมาธิที่หลุดไปอาจจะมองว่าที่จริงเราก็ทำการบ้านมาดีนะครับผมเห็นการทำโค้ชโค้ชทีมงานสตาฟทุกคนน้องๆก็ทำงานมาแต่ว่าบางทีอาจจะ
ครับ
เป็นเรื่องของแบบ เออในบ้านเว้ยเดี๋ยวเนี่ยแต่แค่เพียงเพียงเพียงแค่เสี้ยววินาที
อืม ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วเป็นลูกแบบ คอนเอ่อฟรีคิก corner อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำติดติดกันสองลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมก็มองว่า เป็นเรื่องของสมาธิมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นสมาธิแต่แต่อย่างเงี้ยพอพอพอมันเกิดขึ้นนะ ทุกคน นำไปแก้ไขอยู่แล้วครับไม่ไม่ปล่อยไม่ปล่อยผ่านแน่นอน
ครับ
และอย่างเช่นลูกสามลูกสี่ผ่านมาเงี้ยเกมแรกเออแล้วก็เกมที่มันไม่ต่อเนื่องผมผมมองว่าน้องๆคงพอเสียประตูหนึ่งเสียประตูสองเฮ้ยเป็นไงบ้างยิ่งรีบเร่ง
อืม
พอเร่งยิ่งเร่งยิ่งเสียยิ่งเร่งยิ่งเสียจังหวะทีนี้
ครับ
แต่แต่ถ้าถ้า ข้อดีก็คือ พอพอมีพอมีการหมดครึ่งพอมีการพูดคุยพอมีการ ปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็ทำให้เห็นว่าทีม
ครับ
สามารถ ชนะใครก็ได้
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างที่เห็นครึ่งหลังเนี่ยจะดูแล้วแบบ เหมือนที่ผมพูดตอนแรกครับคือคือถ้าถ้าน้องมีเรื่องแบบนี้เมื่อไหร่คือทีมน่ากลัวมาก
ครับ นะ
ศักยภาพ
ครับเพราะเมื่อกี้ยังคุยกับเหมียวก่อนเข้ารายการนะครับว่าถ้าเป็นยุคสมัยเหมียวนะโดนนำสี่ศูนย์นี่บางคนอาจจะถอดใจหรือน็อตหลุดไปแล้วนะฮะ
บางคนเตะเสียเสียใบลงใบแดงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นี่ยังกลับมาได้นะฮะก็ถือว่าต้องชื่นชมทีมงานรวมถึงตัวเหมียวเองด้วยที่ พูดคุยมีการปลุกทัศนคติปลุกใจน้องๆกลับมาได้ครับ อ่ะมาพูดถึงชีวิตส่วนตัวกันบ้างอ้าวตอนนี้งานอดิเรกนะกลับมาบ้านเกิดครั้งนี้ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็ทำทำสนามหญ้าเทียมครับทำอะคาเดมี่อยู่ครับ
อื
ครับก็
ม
ก็เป้าหมายเดียวกันครับเพราะ เป้าหมายเดียวกันคือผมก็เติบโตมาจากเด็กบ้านนอกเด็กเชียงใหม่ผมก็วันหนึ่งพอผมช่วงนี้ผมอยู่ติดทีมชาติผมก็อยาก อยากจะกลับมา ให้โอกาสน้องๆที่ไม่มีโอกาสหรือว่าอยู่ตาม ตามตามตามบ้านที่ที่ไกลหน่อยที่ไม่มีโอกาสได้เล่น
ครับ
ได้มีโอกาสได้มีโอกาสได้ ผมก็ ผมก็จะเป็นโค้ชคนหนึ่งที่จะคอยจะ เป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นสะพานเชื่อมต่อให้น้องๆเขาได้แต่ผมไม่ผมให้เขาได้จาก
อืม
จากตัวเขาจริงๆนะผมผมไม่มีแบบ
ครับ
ว่าเคยเคยติดมาไปฝากอะไรอย่างนี้ผมไม่ไม่ใช่นิสัยผมแน่นะแต่ผมอะไปส่งเขาแน่ผมจะไปส่งไปคัดไปอะไรอย่างนั้นให้ให้ด้วยความสามารถเขาจริงๆครับ
อ๋อ อืม ครับ โอเคฮะท้ายที่สุดนี้ก่อนจากไปครับอยากให้เหมียวฝากถึงแฟนบอลทัพช้างเผือก ChiangmaiUnited นะครับกับซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ต้องบอกว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายครับอยากจะพูดอะไรเชิญเลยครับ
ผม ผมอยาก ชวนแฟนบอลจังหวัดเชียงใหม่ครับ ช่วยกันเข้ามาเชียร์ทีม ChiangmaiUnited ให้ให้กันเยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมผม ผมรู้สึกว่าแฟนบอลนี่คือส่วนสำคัญที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ ผม ในมุมผมตอนที่ผมเป็นนักเตะผมพอผมเข้าสนามผมเห็น ผมผมเห็น พี่น้องของของของจังหวัดเราทีมเราเข้ามาเชียร์ผมก็มีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็ ตอนที่ผมกลับมาเล่นที่เชียงใหม่ครับ ปีนั้นเป็น เป็นปีที่ พี่ๆน้องๆเข้ามาเชียร์เยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าแบบนักฟุตบอลก็ แบบมีกำลังใจฮึกเหิม มีแต่เสียงเชียร์อะไรครับแต่ตอนตอนตอนนี้ผมผม ผมไม่อยากให้มองเรื่องไม่รู้แต่ว่าผมยังมองให้มองเรื่อง เรามาช่วยให้ทีมเชียงใหม่ เพื่อก้าวไปสู่ในในสิ่งที่ ที่ ที่ในสิ่งที่เราอยากจะ อยากจะเห็นกันนะคือคืออยู่ในลีกอยากอยู่ลีกสูงสุดนะครับแล้วก็ ผมคิดว่ากำลังใจสำคัญมากผมเลยอยากให้ทุกคนเข้ามาช่วยเชียร์กันนะครับ
ครับนะก็อย่างตัวอย่างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดล่าสุดก็คือวันที่เราเจอนครศรีนะฮะเสียงเฮดังลั่นมากจากประตูที่เราไล่ไล่มาแต่ละลูกโดยเฉพาะลูกเสมอสี่สี่เนี่ยเสียงเฮนะต้องบอกว่ามีส่วนอย่างมาก และนี่ก็คือ คำบอกเล่าจากประสบการณ์ของ ต้องบอกเป็นอดีตนักเตะผู้เล่นคนหนึ่งเลยดีกว่านะครับที่ผ่านร้อนผ่านหนาวอย่างโชคโชนนะฮะมาวันนี้เขากลับมาแล้วนะครับกลับมาเพื่อช่วยทีมในจังหวัดบ้านเกิดนะครับแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของบทบาทหน้าที่ไปแต่จะอย่างไรก็ตามนะขอแค่กลับมาช่วยทีมบ้านเกิดเท่านั้นนะตำแหน่งไหนก็ขอให้บอกไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะวันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยเป็นผู้เล่นขยับขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา พูดจาพูดคุยกับนักเตะรวมถึงบอร์ดบริหารก็ตามแต่ทุกสิ่งที่ทำไปก็ต้องบอกว่าเพื่อทีมบ้านเกิดอยู่แล้วนะครับโอเคฮะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนกับบทบาทใหม่ของผู้ชายคนนี้นะครับเหมี่ยวณัฐพงษ์สมณะนะครับกับช้างเผือกทีวีสวัสดีครับ